ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับจะพูดสันทำไมเนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมเองก้าก้าคนดีคนเดิมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาต่อ Bear EP 13นะครับ ก็คือ เมื่อวานผมจริงด้วยเมื่อวาน ผมได้ แบบทำคลิป EP 12 ไปเนาะซึ่งมันเป็นBear EP 12 เอามัน Bear แล้วก็เวกเตอร์ Bear ซึ่งมันคลิปมันยาวมากอาจจะเสียงแบบผมเอาแบบ speed มัน 1.1 นะก็เลยแบบมันเร็วนิดนึง อ่ะเราไปเล่นกันเลยดีกว่าซึ่งผมจะนำพาไปเอาอะไรผมไม่รู้นะครับ โอ้มันอยู่ในห้อง Robot Bear กันเต็มเลยเว้ย ดูดิมันอยู่กันหมดเลย คนอื่นออกไปแล้ว มันไม่มีคนภาษารัสเซีย อ้าวไอ้ที่กลัวก็ไอหมีมาเลยเนี่ย Baldi Bear เหรอ เออ อู้ โย Baldi Bear ฉันนี่ Baldi Bear เหมือนกันนะ ตัดไปสักแป๊บนึงดีกว่าทุกคน ไม่นะทุกคนผมเท้าพลิก แล้วแม่งพลิกในชีวิตจริงด้วยนะโอ้เจ็บ เท้าพลิก LOL เหมือนนรกอีกแล้ว อันนี้ที่รับทุกคน ไม่มีอะไรมากหรอก ที่แอบรับไปเฉย เนี่ยเท้าพลิกไม่โคตรเจ็บเลยขยับเท้าให้ไม่ได้เลยว่ะ อาจจะต้องนอนเล่นนะครับ เราจะเชียร์ทุกคนที่ เท้าพลิกเหมือนกันเรา เฮ้ย อะไรเนี่ยเอาไปนะ คอมมานโดแบร์ หรือเปล่า ฉันโดนระเบิดตายเลย อ้าย ฉันเท้าพลิก ตาย เอ้ยที่ผมลงคลิปในวันนี้นะครับก็ วันที่ 22 เนาะของ EP 12 นั่นแหละแต่ว่าผมจะทำเผื่อไว้ในวันที่ 13 นะครับ 23 นั่นเองนะครับ เอาไว้ลงพรุ่งนี้นั่นแหละ ก็ที่ผมพูดเมื่อวานก็ไอ้นี่ไงจะได้แบบ มันเหมือนวันที่ 22 อะไรอย่างเงี้ยนะคุณ พี่สาตอนฉันค่ะเท้าพลิก ยังเจ็บอยู่เลยแล้วจะไปจับมันทำไมเนี่ย คนที่แต่งตัวเหมือนโซนิกจะต้องตายเลยแหละเพราะว่าแม่งแต่งตัวโซนิกเลยแหละ โซนิกต้องโดนฆ่าตาย ขอให้โซนิกตายแล้วกันผมไม่ชอบโซนิก เอ้าแม่โซนิกรอดทำไม ปื้อหรือปู เอาแล้วเอาแล้ว ทำการฆ่ากันละห่ำแล้ว โซนิกจะรอดหรือไม่ แต่อีกใจนึงผมไม่เชียร์โซนิกนะ แต่อีกใจนึงก็อาจจะเชียร์นิดนึงนะ 0.1% จบชีวิตของโซนิกผู้วิ่งเร็วที่สุดในโลกเม่นผู้วิ่งเร็ว ทำไมในครั้งนี้มาวิ่งไม่เร็วผมวิ่งเหมือนเต่าอะ เม่นสีฟ้า ถูกกระทำโดยแบร์ ซึ่งไม่มีพลังอะไรเลย รู้ว่าผมจะได้ทำแบร์ดอกจันไหมเพราะว่าผมจะเลเวล50แล้วเนี่ย น่าสน อาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับทุกคนเพราะผมเป็นคนที่ชอบเงียบอยู่พอสมควร เหลือแค่คนเดียวแล้วคนสุดท้าย เอ้าไอคนนี้จำได้ ถ้าเกิดมันถือไอเครื่องดื่มที่มันเต้นๆนั่นแหละคนนั้นเลย อ้าวอะไรดีใครกลายเป็นโฟเซนวะ ไม่นะทุกคน เขาหลอดแล้ว เอาหมีเอาก็ออกจากเกมหลังจากนั้นก็จะปิดเพลง เปิดนิดนึงทุกคน หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรนะ อาจจะไม่ติดหรอกทุกคน ดูสิ ตวนหามโอ้โหแม่งสองแมปกันจ้าละวันเลย แบบนี้ไม่แมนชั่นเอาแมนชั่นเพื่อแมนชั่น แมนชั่น มอนโตโคนนี่ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ เออ เหือ ได้ถึงความชั่วร้ายของฉัน จิตใจของความชั่วร้ายอีวิลได้สิงสถิตฉันแล้ว ดูหน้าตาโคตรน่าเกลียดเลยวะ มันสมกับชื่อด็อกโก้จริงๆเลย มันโคตรหน้าตาโคตรน่าเกลียด ดูมันยิ้มเห็นฟันโคตรแหลม หมาสุดใจเกเรมาแล้ว โปรยตังค์ให้คนอื่นแล้วเพื่อน แต่นายไม่มีสิทธิ์โปรยตังค์ที่นี่นะตายซะ กลายเป็นตัวแดงไปซื้อ ได้ด้วยเจ้าเฮือแมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่นะอย่าทำอย่างนั้น ไม่นะเอ้ยไม่ถึง ปูดูปู เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า เราบอกอย่าทำต่อฉัน มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะไม่ให้เมาส์ขึ้นก็คือ การใช้ไอ้ปุ่มคลาสสิกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช้นะทุกคนเอาไว้ใช้ EP 14แล้วกัน เพราะผมถนัดอันนี้มากกว่า อย่า เยอะ ชอบวิ่งก็ไม่บอกนะ จงตายซะเถอะขอร้อง ขนาดแมวฉันยังไม่รอดเลยโอ้โหแม่งมีเบคอนสองทำไมคนนี้ชอบกระโดดจังเลยว่าน่ารำคาญมากเลยเนี่ยเวียนหัวด้วยนะ อุ้ยอย่าดิ Roblox ก็เก่งจังเลย นี่ฉันเดินนะเนี่ยฮะ นี่ฉันยังไม่ได้กดอะไรเลยนะคะ นี่ฉันกดเดินแค่อย่างเดียวนะคะ มีกระโดดด้วย เดี๋ยวกระโดดตรงนะทุกคนกดตรง หันหน้าจอด้วย เอ้ยตายซะขอร้องเออนั่นแหละ ยามวิกาลใจเกเร ตอนนี้เอ้ามันหายไปไหนกันหมดเลยวะเนี่ยทิ้งฉันไว้คนเดียวงั้นหรือ เว้ยทุกคนมันต้องมาอยู่ที่ลับกันแน่เลยวะ นี่ เนี่ยทุกคน เอ้าแม่งหัวติดแล้วมันกระเด็นออกมาเลยอะ ช่างมันเถอะไปเล่นรูม นี่ แต่ความใจเกเรของฉันมาแล้ว และฉันก็จะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า เมื่อวานคลิปโคเอ้ย ที่ผมทำคลิปเล่มโคตรยาวเลยนะทุกคน มันยาวจริงนะ แค่เอามันแบนไม่รอเป็นนาทีอ่ะ อ้าวทำไมไม่ไปลงห้องลับวะเออถามจริงเถอะโค้ดสี ไม่ใช่ตรงนี้ทุกคนไม่ใช่ตรงนี้มันทะลุได้ก็จริงเถอะ ก็จริงอยู่แต่ว่าผมไม่อยากลงไปอ่ะ เลดรูมมาละ แล้วก็ลงไปข้างล่าง เอ้ยอย่าเฮ้ย สวัสดีจ้ะฉันว่าแล้วว่าต้องมีคน เหลือแค่ไอ้เบคอนคนสุดท้ายที่เห็นตอนไม่แก้ไม่มีค่าทั้งคู่เลยวะ ฉันก็มัวแต่ไปกระโดด จำจี้จำชัยกับไอ้คนนั้น อุ้ยคนนั้นอยู่ไหน โอเคทุกคน ถึงเวลา goodbye เขาแล้ว เกมไม่มีสิทธิ์รอดนะคะเจ้าเนาะเกมไม่มีสิทธิ์รอดนะฮะ ต้องจากไอหมาคนสุดใจเกเรคนนี้ก่อนยะ เออเพลงยังเบาอยู่ อ่ะส่วนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับใครอยากเล่นต่อก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมน่าจะใช้ skin เป็น คลิปหน้าอาจจะใช้ skin เป็น อะไรดีทุกคน เอ๊ะอันนี้ไหม <laughs> ความใจเกเรของผมไม่กำเริบอีกต่อไปละเอานั้นเอาวิสาดแบก็ได้ทุกคน เอาส่วนคลิปนี้เท่านี้ ส่วนคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากดูต่อ EP 14 ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบาย ก่อนที่ผมจะออกเกมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ ผมออกเกม กด subscribe ผมมาเล่นเกมต่อ บ๊ายบาย ฉันเป็นหมีอีกแล้ว